สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นเครื่องสกรีนแก้วกาแฟ สกรีนขวด สกรีนกล่องอาหาร รุ่น S Cup 400 ตัวเครื่องก็จะประกอบด้วยชุดบล็อกนะครับ ชุด jig สำหรับใส่ถ้วย ตัวเครื่องก็จะมี footswitch สำหรับเหยียบเพื่องานสกรีน เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับ เริ่มต้นโดยการใส่ถ้วยพลาสติกเข้าไปนะครับ เหยียบ footswitch เครื่องจะสกรีนให้อัตโนมัติ หลังจากสกรีนเสร็จเราสามารถมี option เสริมคือเป็นเครื่องอบความร้อน ชิ้นงานที่ผ่านเครื่องอบความร้อนออกมา ชิ้นงานจะแห้งแล้วเก็บได้เลยนะครับ นอกจากสกรีนแก้วกาแฟแล้ว เครื่องสามารถสกรีนขวดน้ำขวดต่างๆได้นะครับ โดยการถอด jig สำหรับใส่แก้วออก แล้วใส่ accessory ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะมีแถมให้กับเครื่องนะครับ เรามาดูการทำงานกันนะครับ วางขวดนะครับ กด footswitch เครื่องสกรีนอัตโนมัตินะครับ หลังจากสกรีนเสร็จเช่นเดิมนะครับ ผ่านเครื่องอบ ชิ้นงานที่สกรีนออกมาก็จะแห้งสนิท สามารถเก็บชิ้นงานได้เลย นอกจากสกรีนขวดแล้ว เรายังมีดัดแปลงมาใช้สกรีนพวกกล่องได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องสกรีนกล่องกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเปลี่ยนชุดจับขวดออกนะครับ แล้วก็เอา jig สำหรับสกรีนกล่องเป็นฐานกล่องมาใส่นะครับ เรามาดูการทำงานกัน เริ่มต้นด้วยวางกล่องนะครับ เข้าที่โมกด footswitch นะครับ เครื่องก็จะสกรีนตัวกล่องออกมา เราก็ผ่านชุดอบ ชิ้นงานออกมาสีก็จะแห้งเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท พี อินเตอร์ซัพพลาย ขอบคุณครับ